ช่วงนี้เรากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราไปดูทางด้านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเป็นประธานในพิธีรดน้ำผู้สูงอายุณวัดโคโกหมู่ที่ 4 ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะโดยพร้อมระบุนะคะว่าการจัดงานดังกล่าวนั้นนอกจากจะเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีของไทยมาแต่โบราณแล้วยังเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ
เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันนี้ที่วัดโคโกหมู่ที่ 4 ตำบลลำพู อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พลตรีอุทิศสุนทร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส เป็นประธานในพิธีรดน้ำผู้สูงอายุ ร่วมด้วยพันโทเกรียงศักดิ์สืบธรรมมา หัวหน้าชุดปราบปรามปฏิบัติการทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ นาวาโทวิรัตโจปรัง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ 33 เจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนในพื้นที่สำหรับการจัดพิธีรดน้ำผู้สูงอายุเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา มีพิธีสวดบังสุกุลบัว ก่อนที่ทางด้านพลตรีอุทิศสุนทร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสจะนำคณะร่วมสรงน้ำพระ และเข้าสู่พิธีรดน้ำผู้สูงอายุทั้งสิ้น 120 คน โดยผู้ที่มาร่วมงานต่างดีใจที่ได้มีโอกาสรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคล พลตรีอุทิศสุนทร ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกล่าวว่าพิธีรดน้ำผู้สูงอายุวันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่นอกจากจะเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยที่มีมาแต่โบราณแล้ว ยังเพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคี และยังเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อผู้มีพระคุณอีกด้วย นอกจากนี้บริเวณภายในงานทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ 33 ยังได้มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการประชาชน หน่วยบริการตัดผม และบ้านลม หวังสร้างความเพลิดเพลินแก่ผู้ร่วมงาน
ในเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของคนไทยเราก็จะกลับมา